ทักทายสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ตามรับชมเด้อ ทักทายสวัสดีปีใหม่ทุกคน ถือว่ามื้อนี้ก็แม่นมื้อวันที่ หนึ่งทุกคนเลยเออปีใหม่ สองพันยี่สิบห้าอาจจะแม่นคลิปย้อนหลังแหละเนาะทุกคน ถือว่ามื้อนี้อาจจะบ่ได้ไปลงคลิปดอกคาเวททุกคนเลย เออแต่ว่ามื้อนี้ แม่นนั้น ปีใหม่เนาะขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงเด้อ ออกมาหายาเบ็ดทุกคนเลย ตอนเช้า หาบ่ได้เช้าบ่ได้ละชวายได้ละแดดออกแล้ว มันหนาว เอาไปยามเบ็ดนะ ใส่ไว้แต่คืนทุกคนเลย สงสัยว่าสิถือแน่นอนปิ่นก้น คืนนี้ ของกับของแน่แท้ บ่ลูดเลย ล้างนี่ชื่อบ่ คือจมบ่เจ็บยังเลยนี่ บ่ดื้อ บ่ลูดไปใช้นี่ หญ้ากับหญ้านี่เนาะ ลึกนะหญ้า ปลาเอียน ตัวบักใหญ่ บ่ ของเจ้าแต่กับบ่รูด ร้านนี่ก็ปลาเอี้ยนนี่ทุกคนเลย เอี้ยนลายเลย นี่ นี่ บ่ใหญ่ปะเลยตัวนี้ เห็นน้อย นะ เจอปลาคอทุกคน ปลาคอตัวใหญ่ <laughs> ปลาคอใหญ่ ตัวนี้ตั้งเทเลอร์อยู่ทุกคนนะ ถือเลยมา โอ้ยลูด โอ้มีแต่ตัวลูดหน่อยเนาะ มีตัวทื่อเว้ย โอ้ปลาเย็นละ ลายแท้ปลาเย็น ปลาเย็นทุกคน ล้างนี่กระทือนี่ทุกคนเลย กดขี้เดขึ้นนี่ หารูดบรูดจะบ่จัก ลูดทุกคนเลย เบิดเบ็ดลอยเลยทุกคนเลย ยังตีเบ็ดขันได้บ้านี่ อืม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  นี่ ปลาคนห้อย <laughs> นู่นสิบุทื่อได้ ปลาดุกทุกคน มันเฮ็ดคือบุทื่อนี่ โยขึ้นมานักคึกโลด เบิ่งอย่ารูดเลย ตัวใหญ่ ทั้งอย่างเงี้ย ได้ช่องโตแล้วปลาดุกมันก็ได้ให้มันตาย ไว้ท้ายเบิ่ง มาเบิ่งปลาเบ็ดเอาทุกคนเลย เดี๋ยวเอามือแต่ปลาเบ็ดบ่เอา ปลาดุกสอง ปลาข้อ สองตัวสามตัว ปลาเอ็นสามตัวทุกคน ได้หลายมันนี่มานอยู่